สวัสดีค่ะทุกคน พ้อกับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์คือเก่าคือเดิมค่ะ โดนแล้วเนาะบ่ได้มาเฮ็ดคลิปทักทายกับพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนเนาะเพราะว่าป้าจุ๊บติดงาน ติดงานขาวดำแล้วก็ติดงานประจำของตัวเองค่อนข้างจะ วุ่นยุ่งยุ่งแม่จ้ะก็ค่อนข้างจะ ยุ่งวุ่นวายนิดหน่อยค่ะทุกคนก็เลยไม่ได้ทำคลิปทักทายกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานเลยละจ้าทุกคนเกือบเกือบเดือนนะคะ ก็วันนี้เนาะ ได้จากการที่ได้ดูข่าว ติดตามข่าวข่าวในทีวี เห็นข่าวการ ท่วมเนาะน้ำท่วมที่ทางภาคเหนือของบ้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่ ลำพูนน่านชัยนาท ทางเหนือนะคะทุกคนที่ตอนนี้กำลังประสบกับ ปัญหาอุทกภัยเนาะน้ำท่วมนะคะทุกคนคะเราก็ ช่วยกันส่งกำลังใจให้พวกเขานะคะทุกคนให้พวกเขา อยู่รอดปลอดภัยเนาะให้เขาพ้น ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้เนาะ โดยเฉพาะที่เชียงรายค่อนข้างจะหนักหน่อยค่ะทุกคน อำเภอแม่สาย อู้ได้ดูข่าวแล้วน้ำตาไหลตามเลยค่ะทุกคน ตามเนื้อข่าวที่ที่เราได้เห็นแล้วก็จากการ เล่าเรื่องราวการไปช่วยชีวิตของ บรรดากู้ภัยเนาะ ดูข่าวไปน้ำตาไหลน้ำตาซึม <laughs> ป้าจุ๊บเลยค่ะทุกคน ใจน่ะส่งไปให้เขาอ่ะนานแล้วล่ะค่ะเต็มร้อยแล้วแต่ก็ ก็ลุ้นลุ้นเนาะให้เขาช่วยแบบให้ทุกคนอ่ะออกมาสู่โลกภายนอกได้อย่างปลอดภัยนะคะทุกคนซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นบ้านเราหรือว่าเพื่อนบ้านเนาะก็เจอปัญหาเดียวกันคืออุทกภัยเนาะเริ่มมาจากเวียดนามพายุ ยางิเนาะพัดผ่าน หลายประเทศเนาะพม่าลาว อ่ารัฐฉานอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงเข้ามาสู่ทางเหนือของเราเนาะทาง อ่าเชียงรายเนาะที่โดนเต็มๆเลยก็คืออ่าแม่สายอะไรเงี้ยค่ะทุกคน ก็ช่วยกันส่งกำลังใจ อ่าให้พี่น้องทางเหนือเราได้อยู่รอดปลอดภัยกันนะคะทุกคนคะเป็นกำลังใจกันเนาะ ส่ง อันไหนที่เราช่วยได้ก็ ส่งไปนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารการกินอาหารแห้ง ของแห้งเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเป็นที่ต้องการของ คนทางเหนือของพี่น้องทางเหนือเนาะก็ถ้าใครมีอะไรก็ส่งไปนะคะทุกคนเอาเท่าที่ทำได้เนาะ ก็เป็นกำลังใจป้าจุ๊บก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะทุกคนส่งให้กับพี่น้องทางเหนือให้ ให้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้นะคะ เราก็มาดู อ่าพี่น้องเพื่อนบ้านเราก็ไม่แตกต่างจากบ้านเราเขาก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวป้าจุ๊บจะเอาคลิปของเขามาลงให้ดูด้วยนะคะทุกคนคะอ่าอย่างจะเป็นลาวเวียดนามพม่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวป้าจุ๊บจะเอาติดเข้าไปด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเราคนไทยช่วยกันก่อนนะคะทุกคนคะ เราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนแล้วค่อยๆไปบ้านคนอื่นเขาบ้านเพื่อนบ้านเนาะตอนนี้ช่วยคนในบ้านเรา ให้ได้เยอะที่สุดก่อนค่อยนึกถึงคนอื่นนะคะ ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
ไหลลงจากเนปิดอว์ไปสู่ภูมิภาคพะโคและออกทะเลนะครับ ส่วนในรัฐฉานทางตอนเหนือของพม่าตอนนี้ได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน ประชาชนต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความมืดเพราะว่าการไฟฟ้าไฟฟ้าตอนนี้ถูกตัดนะครับการสื่อสารก็ล่ม
รัฐฉานพม่านะเนี่ยทุกคน
ส่วนที่รัฐคะฉิ่นทางตอนใต้ของพม่า แม่น้ำเมยก็ทะลักล้นฝั่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่เมืองเมียวดี เมืองชายแดนของพม่าตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมานะครับ ประชาชนตอนนี้ต้องไปอยู่ตามวัดแล้วก็ตามโรงเรียนชั่วคราว เบื้องต้นมีผลกระทบประมาณ ห้าพัน คนครับ
ค่ะ